สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ สถานการณ์รัก ครึ่งหลังของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอจะอ่านพลังงานตามหน้าไพ่นะคะ สถานการณ์ตัวตนของคุณในความสัมพันธ์ คนที่เกี่ยวข้องลักษณะความสัมพันธ์ที่คุณเจอ แล้วก็แนวโน้ม การอ่านพลังงานจะเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง มาค่ะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ คนที่มาข้องเกี่ยวกับคุณ ความสัมพันธ์นี้ที่กำลังเกิดขึ้นนะตอนนี้ ครึ่งเดือนนี้ แนวโน้มของความสัมพันธ์นี้ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้ไพ่ Three of Cups นะคะ ขยายได้ไพ่ Knight of Pentacles Five of Swords แล้วก็ Queen of Cups พลังงานของคุณนะคะ มิถุน ตอนนี้นะคะ คุณต้องการพลังงานอะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนมิตรภาพ ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบรู้สึกมากกว่าเพื่อน แต่สิ่งต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ก็คือมันต้องนำมาซึ่งความสุขนะคะ การพบเจอผู้คน การเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะ ได้รู้จักใครบางคนนะ ออกสังคมมากยิ่งขึ้น มีการเฉลิมฉลองนะคะ มีความรู้สึกต้องการเอาการเอาใจใส่ความรัก คุณปฏิเสธ การที่จะอยู่คนเดียว คุณอยากได้รับการเติมเต็มจากเพื่อนจากวงสังคม จากคนแวดล้อม หรือจากใครบางคน ที่อาจจะนำความสุขมาสู่ชีวิตของคุณณตอนนี้นะคะ คนที่คุณไปเกี่ยวข้องนะคะ พลังงานไพ่เอ่อ The Hierophant นะคะเอ่อภาพลักษณ์นะคะ การตัดสิน และก็ศีลธรรมนะคะ การเรียนรู้นะคะ หรือการเข้าสังคม หรือการเพิ่มศักยภาพนะคะหรือการคบหาดูใจนะ มันมีพลังงานของศีลธรรม หรือกฎของการมองนะในความสัมพันธ์ว่าคนอื่นอาจจะมองภาพลักษณ์ภายนอก แต่จริงๆบุคคลนี้อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับที่คนอื่นเห็นอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะคนที่คนที่คุณไปเกี่ยวข้องนะบางทีมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึก ไปกับใครบางคนที่มันไม่สมควรจะไปรู้สึกมีความปรารถนามีความต้องการอันรุนแรงนะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นมันเหมือนเป็นสิ่งต้องห้าม เป็นความสัมพันธ์ต้องห้ามหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ คุณนะคะไม่คาดคิดว่าคนนี้ จะมีแรงดึงดูดหรือมีความปรารถนาที่คุณไปชอบไปรักไปหลงไหลหรือคุณกำลังคิดว่าคนนี้เป็นคนดีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีแรงดึงดูดที่ทำให้คุณรู้สึก คลั่งไคล้หลงไหลหรือชอบคนคนนี้นะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้น อาจเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องเรียนเรื่องงานของคุณนะคะที่เจอคนคนนี้ บางครั้ง ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคุณรู้สึกมันมีแรงดึงดูดแต่คุณพยายามที่อยากจะตัดใจหรือรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันเหมือนไม่เหมาะสมหรือมันเป็นไปไม่ได้หมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์นะไพ่สามดาบนะคะสถานการณ์ไม่เป็นใจเราไปรักใครบางคนที่อาจจะไม่สมควรที่เราจะรักได้ข้อหนึ่ง เอ่อมีข้อจำกัดทางศาสนา มีข้อจำกัดทางศีลธรรมนะคะมีข้อจำกัดทาง กฎกติกาต่างๆนะคะของสังคมหรือคนคนนี้ มีคนของตัวเองแล้วและตัวคุณ ไม่ต้องการไปเป็นมือที่สาม แต่จริงๆใจคุณอ่ะก็อยากมีคนนี้ในความสัมพันธ์นะคะมันเป็นความสุขเป็นความตื่นเต้นเป็นความเร้าใจแต่สิ่งนี้นำมาซึ่ง การยับยั้งชั่งใจได้ยากแล้วมันเสียใจเพราะมันเป็นสถานการณ์ของ สถานการณ์ไม่เป็นใจที่ให้คนนี้เป็นแฟนเราสถานการณ์ที่รักสามเศร้าเราสองสามคนหรือแม้แต่กระทั่งตัวเรามีคนของเราแล้วตัวคนคนนั้นมีคนของเขา เราไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น หรือบางคนตัวคุณไม่มีใครแต่ตัวคนคนนั้นมีคนของเขา แต่ทีนี้คนคนนี้ มาอยู่ในกลุ่มมาเที่ยวมาแฮงเอาท์มา มามีการเฉลิมฉลองนะคะและเราก็เลย หมอไม่อยากใช้คำว่ามันพลาดไปนะคะ เราไม่สามารถย้ำยั้งชั่งใจ ในคืนใดคืนหนึ่งอะไรสิ่งนี้นะคะและทีนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจที่ฉันอาจจะพลั้งเผลอไปนะคะโดยมี การสนุกสนานการสังคมการลื่นเริงอะไรสิ่งนี้นำมาซึ่งทำให้เราไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันล่อแหลม ในขณะที่เราอ่ะมีสติดีแต่คนนี้มีแรงดึงดูดต่อเราทีนี้พอมีการสังสรรค์เกิดขึ้นเราก็เลยอยู่ใต้อำนาจ นะคะในจิตวิญญาณในจิตใต้สำนึกที่เราอ่ะพยายามจะหักห้ามใจเป็นคนดีแต่เราอาจจะพลาดพลั้งมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะใช้วิจารณญาณเอาที่มันตรงกับเราตัวคุณและคนของคุณ แนวโน้มนะคะในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ คุณพยายามนะคะพยายามที่แบบว่า มันเหมือนคุณรู้แหละว่าความรักเนี้ยมันเกิดไม่ได้ คุณพยายามจะปล่อยมันไปนะคะเช่นแบบ โอเคฉันโอเพนฉันเปิดใจกว้างฉันทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้วหรือว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วฉันรู้สึกเสียใจฉันไปเจอสิ่งเนี้ย ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำหรอกแต่มันเป็นไปแล้วนะคะคุณรู้สึกเสียใจคุณเจ็บปวดเสียใจที่คุณรู้ว่า ความสัมพันธ์เนี้ยไม่สามารถเป็นความรักก่อเกิดขึ้นได้แต่มันก่อเกิดขึ้นในใจแล้วคุณรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของตัวเองบางครั้งเราอาจจะมารู้ทีหลังหรือบางครั้งเนี่ยเรา มันเกิดสถานการณ์ไปแล้วแล้วเราก็รู้สึกเสียใจที่เรารู้ว่าเราอ่ะไม่สามารถเป็นคนนั้นหรือเป็นคนที่หนึ่งของเขาได้นะคะเราเป็นเราเป็นคนที่คนนั้นไม่ได้อะมันผิดพลาดมันพลั้งเผลอไปหรือเราคบหรือคุยกับใครบางคน แล้วเรารู้ว่าคนนั้นน่ะนะคะ เอ่อไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นแบบความรักอะไรสิ่งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบโอเพนการโคจรมาเจอกันเอาเฉพาะความสุขสนุกสนานและเราก็รู้สึกว่า ถ้าเราอ่ะยังไม่รีบตัดคนคนนี้ออกไปยังมีการติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งหมอกำลังมองเห็นถึงอาจจะเป็นแค่แบบความสัมพันธ์ที่แบบ เอ่อเรารู้จักคนนี้ดีอยู่แล้วแต่มันพลาดพลั้งสิ่งนี้มา ความรักเนี่ยมันจะเกิดไม่ได้นะไม่อยากมีเบอร์โทรไม่อยากมีการติดต่อสื่อสารเพราะเราอยากจะจบคือให้เวลานี้มันผ่านไปแต่ทีนี้บางคนอาจจะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไว้ one night stand ขึ้นมานะคะ แต่คุณรู้สึกเหมือนว่า บางทีถ้าเราเผลอไปให้เบอร์หรือคนนั้นให้เบอร์เราสิ่งเนี้ยนะคะมันก็จะตามมาอีกในอนาคตนะคะมันเหมือนเป็น เรารู้อยู่แล้วว่าคนนี้ไม่ต้องการ ที่จะแต่งงานที่จะมีแฟน อะไรสิ่งนี้หรือมีไม่ได้แล้วหรือมีไม่สามารถมีแฟนได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะไม่สามารถเอาเราเป็นแฟนเขาได้ด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ที่ของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ตัวคุณน่ะนะคะก็พยายามนะพยายามหักห้ามใจตัวเองว่าเออปล่อยมันไปเถอะนะคะปล่อยให้มัน ผิดพลาดไปจะยอมรับนะคะจะยอมรับว่าไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะสิ่งนี้ไม่อยากจะยึดติดกับ อารมณ์ที่มันแบบดีฟลึกนะที่เรายังยึดคนนี้ไว้นะเหมือนเรายอมรับอ่ะเหมือนเราเหมือนเรารู้สึกจะหาทางออกไม่เจอกับอารมณ์เราสมมติเรารู้สึกว่าเราอ่ะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีเพื่อไม่ให้เราเจ็บปวดเสียใจและเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือคนของเขาเนี่ยเจ็บปวดเสียใจความสำนึกผิดชอบชั่วดีมันเกิดขึ้นในจิตใจใช่ไหมคะหรือมันอาจจะเกิดขึ้นจากจิตใจของคนคนนั้นก็ได้ที่ปฏิเสธเราบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะมีคนของเขาแล้วหรือบางสิ่งบางอย่างมันไม่ถูกต้องตามศีลธรรม ทีนี้คุณก็รู้สึกว่าโอเคฉันจะทำสิ่งนั้นดีแล้วถูกต้องแล้วแต่สิ่งเนี้ย มันเป็นการที่เราทำถูกต้องแต่ไม่ถูกใจเราเราเสียใจนะเหมือนเรากำลังแช่แข็งแช่ดองตัวเองหรือทำร้ายจิตใจตัวเองเพื่อ ให้เรารู้สึกเป็นคนดีหรือคนคนนั้นอาจจะ ให้เขาอะรู้สึกมีความภาคภูมิใจในตัวเองว่าเราอะเป็นคนดีมีศีลธรรมจะไม่แย่งคนรักของใครนะแต่ในห้วงของอารมณ์เนี่ยนะคะมันก็มีความรู้สึกเหมือนว่าเราอะกำลังทำร้ายอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะเอาง่ายๆแหละเราเป็นคนดีแต่เราทำร้ายนะเราทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องแต่อาจจะไม่ถูกใจเราหรือคนนั้นทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้องมันอาจจะไม่ถูกใจเขาหรือไม่ถูกใจคุณนะคะนึกออกนะคะคำแนะนำของไพ่นะคะ เขาบอกว่าสิ่งนี้นะคะบางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะบางทีมันอาจจะเป็น ความสุขหรือความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเด็กๆที่เราทำไปโดยที่เราอะนะ เอ่อไม่คาดคิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะคะหมอมองเห็นถึงสถานการณ์ของการดื่มปาร์ตี้สังสรรค์หรือดื่มกินเนี่ยนะคะทำให้เราอะประมาทพลาดพลั้งหรือเผลออะไรบางสิ่งบางอย่างไปนะบางคนก็อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่แบบ เอ่อ ความสัมพันธ์ต้องห้ามอะนะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะความสัมพันธ์ต้องห้ามนะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับราศีพฤษภราศีกุมราศีมีน <coughs> ราศีนะ โอเคนะคะคำแนะนำจากไพ่นะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะการเริ่มต้นใหม่หรือการบล็อกหรือการไม่จำเป็นจะต้องพยายามปกป้องความรู้สึกของตัวเองถ้าเรารู้ว่าความสัมพันธ์ไม่ปลอดภัย เราอย่าจะเติมเชื้อไฟให้อารมณ์ใจของเรานะสถานการณ์ไพ่มาแนะนำสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะนะคะ บางครั้งนะคะการอ่านไพ่นะหมอจะอ่านตามหน้าไพ่บางทีสถานการณ์อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนที่มาฟังคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยสถานการณ์อาจสลับพลังงานกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนใครสนใจที่ จะปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์หรือเรามีเรื่องที่แบบ top secret เป็นความลับมานะคะความสัมพันธ์ที่เป็นความลับและเราไม่สามารถคุยกับใครได้เลยไม่ว่าแม่กับเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือญาติสนิทนะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่คนนั้นน่ะ คนถ้าอยู่ใกล้ตัวเราถ้ารู้ความลับของเรานะคะเขาจะใช้สิ่งนั้นมาเป็นประโยชน์เพื่ออำนวยผลประโยชน์อะไรบางอย่างถ้าวันหนึ่งมีปัญหากันเราไม่ควรไปบอกสิ่งบางสิ่งบางอย่างกับบุคคลอื่นนะคะทีนี้เวลาที่เราดูดวงกับหมอแจนนะหมอแจนเป็นคนอื่นไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณเราหมอแจนจะไม่สามารถเอาเรื่องราวของคุณไปพูดหรือไปบอกอะไรกับคนอื่นได้นะคะมันจะปลอดภัยถ้าคุณคิดว่านะ ควรตัดสินใจอย่างไรดีมันมีปัญหาเข้ามานะคะหมอยินดีให้คำปรึกษาแต่ต้องดูดวงแบบพูดคุยจะให้คำแนะนำปรึกษาหาทางออกหรือให้ข้อให้ข้อช้อยแนะนำเลือกนะคะให้คุณเลือกเพื่อให้คุณรู้สึกนะเอ่อเป็นสถานการณ์ที่เราอะ ไม่ได้รู้สึกว่าเราทำไปแล้ว แต่เราอ่ะกำลังใช้มีดดาบนั้นอ่ะแทงตัวเราเองอีกว่าเราอ่ะนะ ทำผิด เราทำผิดอีกทำผิดทำผิดเนี่ยฉันเป็นคนผิดฉันเป็นคนไม่ดี จนสูญเสียความเชื่อมั่นนับถือหรือศรัทธาในตัวเอง ถ้าเรากำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีนะคะเราก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยลดคุณค่าในตัวเองของเราไปในความผิดบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะพลาดพลั้งเผลอไปทำให้เราอะนะคะไม่ประสบความสำเร็จหรือนะเอ่อไม่สามารถมีความรักครั้งใหม่ได้นะคะหรือเราก็จะเจอกับความสัมพันธ์ที่ไปเจอเป็นคนของคนอื่นอยู่เรื่อย หรือเราไปเจอความสัมพันธ์ที่ทับซ้อน หรือเราจะต้องเป็นตัวรองอะไรสิ่งนี้นะคะมันเป็นความรู้สึกผิดบาปหรือตาบาปที่มันอยู่ในใจของเรานะทำให้เราอะมองสถานการณ์นั้นผิด เราก็นึกว่าเราอะต้องการสิ่งนั้น เราก็ส่งคลื่นพลังงานไป แต่จริงๆมันเป็นความกลัวอยู่ในใจของเรานะคะทำให้เราเนี่ยนะไม่สามารถหาเจอความรักหรือคนที่เป็นโสดนะเจออะไรสิ่งนี้นะคะ เอาละค่ะนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆนะใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มา ใต้ description มีเบอร์บัญชีโอนยอดราคามีบอกนะคะเสร็จแล้วกดลิงก์ไลน์แล้วก็ ส่ง sales slip นะคะโอเคเข้าใจตรงกันนะ เอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ